คือตามนโยบายรัฐบาลที่ให้ ทุกจังหวัดดำเนินการลงทะเบียนลูกหนี้ นอกระบบเพื่อแก้ไขปัญหานะครับวันนี้ของจังหวัดระยองซึ่งลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้ จังหวัดระยองมีผู้ลงทะเบียนไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายเศษจำเป็นเป็นเจ้าหนี้ประมาณ หนึ่งพัน กับเก้าราย ยอดวงเงินประมาณ แปดสิบสาม ล้านบาทเศษ วันนี้จังหวัดระยองได้ให้ทางอำเภอและหน่วยงานเกี่ยวข้องดำเนินการไกล่เกลี่ยไปแล้วสำเร็จประมาณ ห้า ราย แล้วดำเนินการต่อเนื่องให้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่การดำเนินการได้สำเร็จนะก็ต้องมีความร่วมมือระหว่างฝ่ายเจ้าหนี้และฝ่ายลูกหนี้ด้วยครับ
เราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ค่ะ
เบื้องต้นคือหนึ่งบางทีเชิญเจ้าหนี้มาแล้วเจ้าหนี้ไม่ยอมมานะครับการไกล่เกลี่ยต้องมีความร่วมมือทั้งสองฝ่ายถ้ากรณี ลูกหนี้มาฝ่ายเดียวเจ้าหนี้ไม่มาก็ไม่ได้เราก็ต้องเชิญซ้ำแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเจรจาไปช่วย ชักจูงมาในส่วนที่หาพบกันครึ่งทางหาทางออกให้ทั้งสองฝ่ายครับ
ไม่มาเนี่ยถือว่าทางจังหวัดอ่อนแอป่ะครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นสิทธิส่วนคือกรณีอย่างเงี้ยมันมีหลายประเภทจะระบุเป็นอันเดียวเลยยังไม่ได้เพราะการกรณีลูกหนี้นอกระบบเนี่ยมีหลายประเภท เราต้องดูเป็นเคสเคสไปดูกรณีเหตุผลแต่ละเหตุผลไปครับ
คิดว่าจะใช้เวลาสำเร็จ เป็นระยะยังไงครับ
นี้เราตั้งเป้าไว้ว่าภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราจะได้ยอดสรุปนี้เราตั้งเป้าอย่างน้อยต้องเกินครึ่งช่วยเคลียร์ลูกหนี้ให้สำเร็จครับ
ขอบคุณครับ